นาตาลีเผยภาพชวนน้ำตาไหลเป็น 15 นาทีที่มีค่ามากๆ ตั้งแต่ทราบว่าสามีฟลุคเกริกพลติดโควิด-19 นาตาลีก็ต้องแยกกักตัวกับน้องนาตาชา ลูกสาวที่เพิ่งคลอดได้ไม่ถึง 10 วัน เรียกว่าบีบหัวใจคนเป็นแม่ที่สุด ล่าสุดนาตาลีโพสต์รูปได้อุ้มลูกน้อย แต่คุณแม่อยู่ในชุดป้องกัน ใส่ทั้งหน้ากากและเฟสชิลด์รวมถึงถุงมือ พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกความรู้สึกว่ากำลังใจของแม่ดีใจมาก หลังจากไม่ได้เจอกันมาเป็นวัน วันนี้ได้เจอได้อุ้มแล้วเป็นเวลา 15 นาทีที่มีค่ามาก ได้วิดีโอคอลให้พ่อเห็นหน้าหนูด้วย ขอให้พ่อไม่เป็นไรมากนะ ตราบใดที่ผลยังเป็นลบทั้งคู่ แม่จะมาเจอหนูได้ วันละนิดก็ยังดี ขอให้ตรวจครั้งต่อไปเป็นลบด้วยเถอะ หนูจะได้ปลอดภัย และแม่จะได้มาเจอหนูอีกหนึ่งความรู้ที่อยากแชร์คือ น้ำนมต่อให้แม่เป็นโควิด ก็สามารถเอาให้ลูกดื่มได้นะคะ น้ำนมแม่มีประโยชน์จะช่วยสร้างภูมิให้ลูกโดยปั๊มเก็บไว้ส่งให้ลูกทาน คุณพยาบาลบอกว่าหนูทานเก่งมาก เป็นพลังให้แม่ต้องแข็งแรงกินเยอะๆ จะได้มีน้ำนมให้หนูนะ ทุกอย่างอยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะ ต่อให้ผลเป็นลบทั้งคู่ก็ต้องใส่ชุดมิดชิด รัดกุม ป้องกันปลอดภัยที่สุดและจำกัดเวลา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ